ในการตัดสินใจเรื่องการตลาดต่างๆเนี่ยนะครับมันคงจะดีนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนเป็นคู่คิดนะครับมาคอยถามเราเพื่อเอ๊ะเราเคยคิดเรื่องนี้ไหมก่อนจะวางกลยุทธ์การตลาดหรือกลยุทธ์การตลาดที่เราวางอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันดีพอหรือยังเราคิดข้ามอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านั่นเองนะครับนั่นคือที่มาของการ์ดที่ชื่อว่า Rethink Marketing ครับผมนะฮะการ์ดนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพราะว่าตอนที่เราทำงานที่ Docs Academy กับผู้เรียนนะครับเรียนเรื่องการตลาดต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะให้เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดกับผู้เรียนที่ครับเรียนเรียนพวกกลยุทธ์การตลาดไปว่าเอ๊ะลองกลับไปคิดดูนะนะครับว่าเออเรื่องนี้เคยคิดหรือเปล่าหรือถ้าเกิดในอนาคตนะครับคุณเรียนจบไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทบทวนบางอย่างไปหยิบการ์ดพวกนี้ขึ้นมาเพราะการ์ดพวกนี้มันเหมือนคำถามที่เราถามกันในห้องนั่นแหละนะครับแล้วเราก็ช่วยให้เขาแบบว่าเออเฮ้ยลองทบทวนเรื่องนี้มาอย่างเช่นการ์ดมันจั่วขึ้นมาเนี่ยครับเพราะนั่นคือเวลาเล่นมือคือการจั่วการ์ดนี่แหละนะครับจั่วขึ้นมาบอกว่านะครับอ่ะตอนนี้ใครคือกลุ่มเป้าหมายหลักของธุรกิจของคุณและอะไรคือประโยชน์ที่ธุรกิจของคุณทำให้กับพวกเขานะครับเพราะนั่นคือเป็นมันก็จะเป็นการ์ดที่ชวนให้เราคิดว่าเออเฮ้ยเออว่ะเราเคยถามเรื่องนี้กับตัวเองไหมนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนทำงานด้วยกันเนี่ยเราเรามองเรื่องนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับหรืออีกการ์ดหนึ่งนะฮะอ่ะฟึบนะครับอธิบายลูกค้าคนล่าสุดของคุณมาซิว่าลูกค้าเขาคือใครนะครับนะฮะเพราะว่าจะได้เช็คไงว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้จักลูกค้าของเราดีแค่ไหนอ่าใช่ไหมครับหรือนะครับอ่าถ้าเกิดไปคำถามถัดไปนะครับปึ๊บนะฮะ ฟึบ โอเคนะครับ คุณมีแนวทางทำให้ลูกค้าของคุณแนะนำธุรกิจของคุณกับคนอื่นได้หรือไม่นะครับและถ้าทำทำอย่างไรนะครับอ่ะ พวกนี้มันเป็นเหมือนคำถามที่เราสะสมกันไว้ตั้งแต่การทำงานที่ Docs Academy นะครับมีเป็นหลายร้อยคำถามเลยแต่ว่าเราคัดสรรมาประมาณหนึ่งร้อยแปดคำถามที่มักจะถามกันบ่อยๆนะครับถามเพื่อให้เจ้าของธุรกิจคิดคิดเยอะๆคิดเยอะๆคิดเยอะๆคนทำงานการตลาดก็ได้คิดนะฮะนะครับคนที่เป็นผู้บริหารการตลาดก็ได้คิดตามด้วยนะครับบางคำถามอาจจะทำให้เราเน้นย้ำแล้วก็ป้องกันนะครับเรื่องที่เรากำลังทำงานการตลาดอยู่ว่าเราขันน็อตมันแน่นหรือยังใช่ไหมครับบางอันอาจจะถามแล้วเพื่อให้เราคิดต่อว่าเออเฮ้ยมันสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆได้หรือไม่นั่นเองนะครับและเหตุผลที่มันเป็นร้อยแปดคำถามเนี่ยเพราะว่าคำถามพวกเนี้ยมันเปลี่ยนใช้ได้ทุกๆวันนะครับมีคนจะใช้ลักษณะของการทำเวิร์กช็อปก็คือก่อนที่จะเข้าเวิร์กช็อปนะครับเลือกคำถามไว้ก่อนประมาณสักสิบคำถามแล้วเดี๋ยวเอาไปถามกันใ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 นห้องประชุมเป็นต้นบางครั้งก็คือเรียกว่าสุ่มๆกันเลยนะครับบางทีคือคิดแคมเปญเสร็จปุ๊บอ่ะลองจั่วมาถามตรงนี้เลยนะครับจั่วสักสิบอันอ่ะเป็นต้นนี่คือข้อดีของการเป็นการ์ดนะพอเป็นการ์ดปุ๊บมันก็จั่วแล้วก็มามาลุ้นคำตอบไอ้มาลุ้นคำถามนะครับตรงหน้าเลยนั่นเองนะฮะมันก็จะมีการสร้างความตื่นเต้นแล้วก็กลายเป็นกิมมิคของการทำเวิร์กช็อปของการทำ brainstorm ได้พอสมควรทีเดียวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจะใช้มันในเรื่องของการทำการประชุมก็ได้ทำเวิร์กช็อปก็ได้หรือแม้กระทั่งเราเป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียวนะครับเราก็อาจจะใช้มันในการทบทวนตัวเองก็ได้ว่าเอ๊ะเราคิดเรื่องนี้มาดีแค่ไหนนะเราอาจจะลืมคิดอะไรบางอย่างมาหรือเปล่าเพราะคำถามพวกเนี้ยคำถามที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับก็เป็นคำถามที่เราโฟกัสกับเรื่องการ ตกผลึกการตลาดของเราเอง เรากำลังกลับไปพูดเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเบสิกมากๆ และเป็นสิ่งที่คุณอาจจะทำงานทุกวันจนบางทีมันลืมมองลืมมองมันไปหรือมองข้ามไปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบลักษณะของการอยากมีคู่คิดมาช่วยทักท้วงคุณมาช่วยกระตุกคุณมาช่วยชวนให้คุณพาพาความไอเดียของคุณเนี่ยไปสู่ข้างนอกนะไปสู่มุมมองใหม่ๆได้นะครับตัว Rethink Marketing ก็จะตอบเรื่องนี้แหละครับผมถ้าเกิดสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับที่ตัว ไลน์ Shop ของ Dot Academy นั่นเองนะครับ